เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า เทพเซียนอัมตะระดับ100,000ขั้นนะครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 17 กันแล้วนะครับ ทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอิสานกันด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับ อยากจะสนับสนุนการอ่านลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทาง True Money Wallet นะครับ ตรงข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะใส่ไว้ให้นะครับ หรือว่าใครไม่มีเงินนะครับ จะสนับสนุนลูกอิสานก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากกันเลยนะครับ หรือว่าใครอยากเข้าไปอ่านมังงะเรื่องนี้ก่อนใคร ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางแฟนเพจ ลูกอิสานบ้ามังงะนะครับ สามารถพิมพ์ลูกอิสานแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็บ้ามังงะนะครับ แล้วก็จะเจอเลยนะครับ ทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ฉันมาที่นี่ เพื่อเก็บยาสมุนไพรไปรักษาท่านแม่ เธอมีอาการป่วยหนัก เราไม่สามารถใช้ชีวิตในโรงพยาบาลได้ ดังนั้นเราจึงต้องทำตามใบสั่งยาแพทย์ที่หมอสั่ง ฉันเลยมาที่ภูเขาเพื่อเก็บยาสมุนไพรด้วยตัวเอง เพื่อเอา กลับไปรักษาท่านแม่ของฉัน ตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลคุณเอง ในปีนั้นตระกูลสวีเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่ร่ำรวย แถมยังมีอำนาจอยู่ด้านหนึ่ง สามารถเรียกลมฝน และยังดูแลจักรวาลอีก เพียงเวลาผ่านไปไม่นาน โลกก็เปรียบเสมือนควันพริบตาเดียวตระกูลสวีก็ตกต่ำลง เธอเองก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่ฉันกลับเจอลูกหลานของเพื่อนเก่า แต่ฉันก็ยังเหมือนเดิม ต่างจากโลกนี้ที่ไม่เหมือนเดิม 3 ชั่วโมงต่อมา พี่ซวนหยวน ฉันได้ยาสมุนไพรครบตามที่ต้องการแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันเองก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ตามคำอธิบายของคุณ โรคของแม่คุณน่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับปอด หากคุณต้องการรักษา ให้หายขาด คุณต้องใช้ยาสมุนไพรนี้เพียงเท่านั้น สิ่งนั้นคือเห็ดหลินจือไฟอะเห็ดหลินจือไฟ มันคืออะไรงั้นหรอ ดูเหมือนจะไม่เคยได้ยินชื่อของสมุนไพรนี้มาก่อน เห็ดหลินจือไฟ ไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาที่เจ้าจะพบได้ในบริเวณรอบนอกของภูเขาเทียนซุย เอาเป็นว่าคุณตามฉันมา แล้วฉันจะพาคุณไปเก็บเห็ดหลินจือไฟ ก่อนหน้านี้ที่ฉันเข้าไปเก็บสมุนไพรในภูเขาเทียนซุย ฉันเคยเห็นเห็ดหลินจือไฟในหุบเขาแห่งหนึ่ง มันคือสถานที่ที่หัวใจเพลิง ของชีพจรโลก ที่ตรงนั้นมันเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเห็ดหลินจือไฟ หยุดก่อน เจ้าหนู ฉันเดินตามเจ้ามาตั้งนาน ในที่สุดข้าก็มีโอกาสสักที พูดมาเจ้าจะคุกเข่าลงอ้อนวอนขอความเมตตาก่อน หรือจะให้ฉันทุบเจ้าจนกว่าเจ้าจะคุกเข่าลงขอความเมตตา ทำไมพวกคุณต้องมาหาเรื่องฉัน ใครเป็นคนส่งพวกคุณมาที่นี่ ไอ้บัดซบ เจ้าสร้างปัญหาให้ใครเจ้าไม่รู้เหรอ หรือว่าเจ้า จะให้ข้าช่วยเตือนความทรงจำหน่อยไหม งั้นฉันจะบอกอะไรให้รู้ ฟังให้ดีล่ะ เจ้าไปยุ่งกับนายน้อยชินเจ้าฉิน นายน้อยฉินเจ้าฉิน ฮึ เข้าใจแล้ว งั้นก็เข้ามาเลย ฉันยังมีเรื่องอื่นที่จะต้องรีบไปทำอยู่ น้อยไอ้บัดซบ ในภูเขารกร้าง ยังจะกล้าอวดดีอีกนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนสั่งสอนแกเอง พี่ใหญ่ทันทีที่ จัดการไอ้หมอนี่แล้ว ส่วนน้องสาวที่ยืนอยู่ข้างไอ้หมอนี่ จะให้พวกพี่น้องของเราได้ลิ้มรส พี่สวนหยวนระวังตัวด้วย พวกคุณจะเป็นฝ่ายเข้ามาหรือจะให้ฉันริเริ่ม ไอ้หนูเป็นบ้าอะไร ผู้ฝึกยุทธระดับ3ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ฉันติดตามนายน้อยฉินมาก็หลายปีแล้วตอนนี้ฉันกำลังจะทะลวงผ่านไปเป็นผู้ฝึกยุทธระดับ4ตอนที่18วันนี้ฉันจะแสดงให้ดูว่าปรมาจารย์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร เจ้าหนูมันจบแล้วลูกพี่เป็นนักรบอันดับหนึ่งของนายน้อยชินเจ้า เขาจะต้องเอาชนะเจ้าได้อย่างแน่นอน ลูกพี่ลงมือแล้วเขาจะต้องฆ่าเจ้าหนูนี่แล้วเอาตัวหญิงสาวคนนั้นมา เป็นไปได้ยังไง กลับไปบอกคนที่ชื่อชินเจ้าว่าฉันขี้เกียจมีปัญหา อย่าให้เขา มายุ่งกับฉันอีก ไม่งั้นฉันจะเล่นงานให้หมดทุกคน ห้ามให้เขา มารบกวนฉันอีกเป็นอันขาด ไปกันเถอะ พี่สวนหยวน มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ไม่เป็นไรไปกันเถอะ อาจารย์มา โรคปอดของลูกชายฉันขึ้นอยู่กับท่านแล้วคราวนี้ ได้โปรดช่วยเอาเห็ดหลินจือไฟ มาให้ลูกชายของฉันด้วย รองหัวหน้า แห่งเจ้าภูเขาชิงหราง มาฮั่น คุณนายเจียงโปรดวางใจเถอะ เดิมทีโรคปอดของลูกชายคุณก็ไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรมากนัก คุณนายเจียงคงจะรักลูกชายมากฉันจะเอาเห็ดลิ้นจือไฟมาให้คุณเองและจะเก็บยาสมุนไพรนี้ไว้ จนกว่าลูกของคุณจะหายดี พวกคุณสองคนหยุดก่อน สถานที่ตรงนี้ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปกลับไปซะ ลูกศิษย์หมาฮั่นจางหลง ฉันจะเข้าหุบเขาด้านหลังเพื่อเก็บเห็ดลิ้นจือไฟโปรดหลีกทางด้วย เจ้าจงทิ้งคำพูดเหล่านี้แล้วไสหัวไปซะ ถ้าคุณไม่พูดฉันเองก็ไม่รังเกียจที่จะฉีกปากของคุณ อาจารย์มา แล้วชายหนุ่มคนนี้ล่ะ ดูเหมือนว่าจะมาเก็บเห็ดหลินจือไฟเหมือนกันกับพวกเรา ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธระดับ3ลูกศิษย์ของฉันจางหลงสามารถเอาชนะเขาเพียงแค่ใช้มือเดียว แต่ว่าความปั่นป่วนเมื่อไม่นานมานี้ในหุบเขา มันก็ไม่เลว หากปล่อยให้ผู้ชายที่โชคร้ายคนนี้เข้ามาหาหนทางให้เรา อีกอย่างพวกเราเองก็ไม่ต้องเหนื่อยแถมยังได้เห็ดหลินจือไฟอย่างสบายอีกด้วย เยี่ยมมากกล้าดียังไงมาแย่งเห็ดหลินจือไฟของลูกชายฉันงั้นก็ปล่อยเขาเข้าไป ตอนออกมาก็ไม่จำเป็นงานนี้คงต้องรบกวนอาจารย์มาแล้ว ไม่ต้องห่วงคุณนายฉันเข้าใจแล้ว และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเพจลูกอีสานกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ